ใช่หยวกเนียนไก่จะมีสุขภาพแข็งแรงต้านทานต่อโรคและก็ขี้ไม่มิ้นข้อสำคัญต้องงานอะไรที่ชอบมาก
สวัสดีครับทุกคนผมดนเองนะครับดนพาทุกคนมาอยู่ที่สวนปลาแววเหมือนเดิมนะครับก่อนหน้านี้ดนพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องน้ำมักขี้ปลากับปลาแววแล้วนะครับในเทปนี้นะครับดนอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำอาหารเป็ดอาหารไก่ให้กับพวกเป็ดพวกไก่โดยที่ไม่ต้องไปซื้อนะครับปัจจุบันนี้นะครับมีคนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มากแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปต่อได้เพราะว่าต้นทุนในเรื่องของอาหารถึงของปลาแววนี่ที่ว่าอยากจะท้ายทุกคนแรกเพราะว่าหนึ่งอย่างที่ปลาแววมีจุดเด่นก็คืออาหารนี้ไม่ไม่ต้องไปซื้อแล้วไม่ว่าสองอ่าขี้เป็ดขี้ไก่ก็ไม่เหม็นด้วยนะครับส่วนผสมหลักๆที่ว่าปลาแววใช้ก็ไม่ใช่เป็นของที่หายากสามารถที่จะหาได้ในท้องถิ่นของตัวเองอยู่แล้วซึ่งผมว่าของแบบนี้ก็น่าจะหาได้กันไม่ยากนะครับหลักๆแล้วปลาแววที่เอามาทำอาหารเป็ดอาหารไก่มีอะไรมั่งครับ
ก็มีกากพร้าวและการ่ำ
กากพร้าวนะครับกากพร้าวนี่ก็คือว่าร้านขายกะทิใช่ไหมที่ว่าเขาปั้นน้ำกะทิเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ใช้วิธีการคือไปขอเข้ามา
ใช่
ถึงเตซื้อฮีตกันนะว่าร่ำนี่แหละ
ใช่ค่ะโลโลละแปดบาท
โลแปดบาทเนาะ
ค่ะ
อ่ามีร่ำที่นี่พ่อได้ของพวกนี้มาแล้วเศษอาหารพวกนี้ก็ไปขอเข้ามา
ใช่ค่ะไปขอตำรานอาหาร
เศษผักกับเศษผักกับเศษอาอาหารอะไรพวกนี้ก็ขอเข้ามานะครับ วิธีการก็คือว่าอากากพร้าวหนึ่งส่วน
กากพร้าวหนึ่งส่วนเศษอาหารนี่หนึ่งส่วน
ครับ
แล้วก็ร่ำสองถ้วย
รำสองถ้วย
ค่ะแล้วก็ไฮไลท์ของห้านนี้ก็คือ
นี่เลย
หยวกมักค่ะที่ทำให้ไก่ขี้ไม่มิ้นนะคะ
ยกมักนี่ก็คือว่าเอาต้นกล้วยยกกล้วยเนี่ยนะป้าแวว
ค่ะ
มาทำมันเพลือ
เอาหยวกกล้วยมาฟานถึงจะสับให้ละเอียดแล้วก็ หยวกกล้วยนี่ยี่สิบโลนะ
ครับ
กากน้ำตาลหนึ่งกิโลแล้วก็ร่ำสองกิโลแล้วก็เกลือเกลือเม็ดครึ่งกิโลเพื่อที่จะเอาผสมกันเศร้าเศร้าให้ข้าวกันแล้วก็ใส่ถังปิดไว้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ใช้ได้เลยค่ะ
นั่นก็คือการทำยกกล้วยที่เอามาเป็นส่วนผสมหลักส่วนผสมหนึ่งของการทำอาหารไก่ครั้งนี้ใช่ไหมป้าแวว
ใช่ค่ะ
อ่าดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเราก็ใช้วิธีการคลุกเคล้าคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็เอาว่าเป็ดกินได้เลยเนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครมียาเนเปียนะครับยาวันเนเปีย
ใช่ค่ะ
ซับร่วมเหมือนไปได้หรอ
ได้ค่ะใช้ใช้งานนี่เปียด้วยแต่วันนี้ เวลามันกระชั้นจิตเร่งวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปตัดนะปกติอันก็ใช้งานนี่เปียด้วยใช้นาวยาวานด้วยแต่ว่าวันนี้
ไม่ทัน
ไม่ได้ไปไม่ทันไม่ได้ไปตัดมา
ถึงที่นี่งั้นก็คือว่าในเศษอาหารนะครับทุกคนมันจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นเศษเนื้อสัตว์มังเศษผักเศษอะไรอยู่แล้วเนาะ
ใช่สมุนไพรอะไรก็ยังครบทุกอย่าง
อันนี้ มันดังนั้นก็คือไก่ก็จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย
ใช่ใช่ยวกเนียนร่างเอ่อไก่จะมีสุขภาพแข็งแรงต้านทานต่อโรคแล้วก็ขี้ไม่มิ้นข้อสำคัญต้องงานอะไรที่ชอบมาก
นั่น ทุกคนครับและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าใครมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรายการของผมสามารถที่จะส่งคำถามนะครับมายังคอมเมนต์ด้านหลังตรงนี้ได้หรือไม่ก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปในเพจ Facebook ดลเข้าสวนนะครับเทปนี้ดนใช้ภาษาใต้แต่สำหรับคนไหนนะครับที่ไม่สามารถที่จะฟังภาษาใต้ได้ก็สามารถที่จะแลซับไตเติลนะครับที่ว่าขึ้นอยู่ด้านหลังตรงนี้ดนเขียนได้แล้วนะครับวันนี้ดนและป้าแววนะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ